สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมาตั้งแคมป์กันกับเพื่อนๆนะครับ ที่สุพรรณบุรี นี่ พ่อครัวกำลังทำอาหารเลย กาฟิลกาฟิลนะครับสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเต่า เพื่อนผมเลี้ยงเต่าด้วยนะ นี่
ขายเต่าทีเนี่ยอ่ะตัวนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
มีเต่าด้วย
กัดหนูไหมเนี่ยไม่กัดเนาะ
ดูครับเต่าตัวนี้
ถ่ายให้ปื้มดูแม่เลี้ยงเต่า
เอ้ยเต็มเลยอ่ะ ดู
อันนี้
อันนี้เต่าแคระครับผม ตัวมันเล็กนี่ปีหนึ่งแล้วเนี่ย
อายุ
โอ้โห
33,000
สุดยอดสุดยอด
พิเศษเพราะทีมงาน จากตลาดไทยมาหมดไป
นี่ก็ตั้งแคมป์กันตรงนี้นะครับ
อะไรเก็บไป5,000ลงทุน8,000เหรอ
นี่ครับไปดูเดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่าเมื่อกี้นะ นี่ครับมันกำลังกันเลยฮะ ดูทุกคนไอ้ยะ <laughs> มันกำลังมีความรักกันนะฮะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เขากำลัง จูจีกันอยู่นะฮะ <laughs> นี่ครับ โหแดดแรง นี่เต็นท์ต่างๆนะครับ นี่ทางนู้นกำลัง เตรียมเครื่องเสียงกันอยู่นะครับมีดนตรีด้วยคืนนี้นะครับมีดนตรีนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะ พาไปดูบรรยากาศก่อนนะ
Check one two two check check one สวัสดีครับ Check one two two two
พี่เปาทักทาย FC หน่อยพี่เปา
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่หนุ่มด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่พี่เปาสุดหล่อของเรานะ
สวัสดีไฟ แสงแดดแยงตาเจอกันนะครับเจอกันคืนนี้
เจอกันคืนนี้นะไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่านะ <laughs> นี่กำลังเตรียมเครื่องเสียงกันอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
นี่มีแต่คนคิดชอบพี่เปาเยอะเลยชอบพี่เปาจริงชอบพี่เปาเยอะนะเนี่ย
จริงปะเนี่ย คนหล่อ
คนชอบพี่เปาเยอะเลยและคนเกลียดล่ะครับ
คนเกลียดเป็นล้านนะ
คนเกลียดเยอะกว่า
นี่น้องตีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถ่าย นี่พี่เบียร์เจ้าของบ้านนะครับพี่เบียร์ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ กำลังทำส้มตำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกนะ นี่อันนี้พี่ๆ ที่ไปเล่นกันที่สุพรรณนะ มาสุพรรณกัน อันนี้ไปเล่นนี่มาจาก ป่าโมกนี่พี่เสม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะนอนเต็นท์นี้ ทุกคนนี่ เต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่ เต็นท์นี้เต็นท์นี้ ผมไม่มีเต็นท์มานะฮะ เคยอาศัยนอนกับเขาด้วยนะฮะ
Two, two.
โอเค เดี๋ยวคืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะ คิดถึงทุกคนนะครับ ใช้ได้แล้วเหรอ
เฮ้
พ่อสวัสดีครับพ่อโอ้โหย ไก่ไปไอ้กวย
ข้างล่างนั้นซ้อมไปก่อนเลยนะครับ ถ้าไหว
เอาหน้าตัวเองเหรอ
ผมจะกลับเครื่องแล้วครับทุกคน เครื่องโอ้ทำไมหัวล้านจังเลยเนี่ย
เครื่องบินเขาไม่ขึ้นแล้ว
เอ้าไม่ขึ้นแล้วเหรอ เอ้า เนี่ยมันกลับเครื่องนี้ ไม่ขึ้นเลยเหรอ
อะไร
ก็ลง TikTok ไงเอาสิขึ้นดิ เดี๋ยวถ้าจะพุ่งเหรอให้พี่พุ่งอย่างนี้เหรอ
เออพี่พุ่งแรงๆตรงๆแรงๆแล้วผมอัด
โอ้ยมันจะพังไปแล้ว อย่ามันจะพัง
เดี๋ยวตัดกูสตาร์ทก่อน
เข้าใจอยู่ทำท่าก่อนไงโอเคนะทุกคนดูมันจะพุ่ง
เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นมันจะคอหักนั่นน่ะ
อันนี้นะ โอเค
เฮ้ยแต่ถ้าพุ่งตรงนี้เราเก็บไม่ไกล
เออ
เหมือนเอาเครื่องบินไปเฟี้ยงทิ้ง
ไปไหนอะ